สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่อง Ton Crypto ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 1 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2567 เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมนะครับนะฮะผมเกิดวันที่ 18 สิงหาคมนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะหากิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการประชุม FED เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนะแล้วก็จะมาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin นะครับดอลลาร์ทองคำให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับนะแต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อผม 100% นะครับการวิเคราะห์ของผมเนี่ยนะครับอาจจะผิดจะถูกก็ได้นะครับผมไม่ได้มาชี้แนะชี้นำการลงทุนนะครับนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยฟังผมนะครับแล้วก็ลองไปพิจารณานะครับนะฮะแล้วก็เอาไปวิเคราะห์นะครับตามเทคนิคนะครับตามความรู้ส่วนตัวของตัวเองเพิ่มเติมนะครับนะไม่จำเป็นต้องตามผม 100% นะครับแต่ถ้าใครติดตามผมมานานนะครับนะเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ของผมนะครับนะก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับนะฮะก่อนที่จะไปพูดถึงกราฟเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวพูดถึงข่าวเบื้องต้นกันก่อนเกี่ยวกับการประชุม FED เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็จะพูดถึงบทวิเคราะห์ที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ในกลุ่มและชุมชน YouTube นะครับนะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าผมวิเคราะห์อะไรไว้บ้างนะครับไปเริ่มต้นดูกันเลยฮะ นะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องการประชุม FED นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะคุณเจอโรมพาวเวลนะครับนะฮะประธาน FED เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับนะแล้วก็ยังคงดอกเบี้ยไว้นะครับนะฮะ แล้วก็ในเดือนกันยายนเนี่ยนะครับ เดือนหน้านะครับนะอาจจะมี การลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำนะครับนะทำให้หุ้นนะครับนะฮะ สหรัฐเนี่ยนะครับบวกพุ่งนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็น NASDAQ นะครับ S&P 500 นะครับดาวโจนส์นะครับนะฮะพุ่งเขียวขจีเลยนะครับแต่ในส่วนของคริปโตเนี่ยกลับร่วงลงนะครับนะก็สวนทางกันกับหุ้นสหรัฐนะครับนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับสำหรับการประชุม FED นะครับเมื่อคืนใครที่ได้ติดตามนะครับหรือว่าได้เฝ้ากราฟเนี่ยก็น่าจะได้เห็นเหตุการณ์เนาะแต่ตัวผมนอนนะฮะพอดีไม่ไหวนะครับนะรู้สึกนะครับไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยหลับนะครับเพิ่งตื่นเมื่อเช้านะครับแล้วก็ได้เปิดกราฟดูแล้วก็ดูข่าวนะครับเห็นเพื่อนๆอัปเดตกันเข้ามานะครับนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วครับว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อสำหรับ เหรียญคริปโตแล้วก็บิตคอยน์ของเรานะครับ แล้วก็ดัชนีต่างๆนะครับนะฮะก็บวกนะครับนะไปตามๆกันนะครับดาวโจนส์นะครับบวกนะครับเกือบ100จุดนะครับ S&P 500 ก็นะครับพุ่งนะครับนะฮะเกือบ100จุดเช่นเดียวกันนะครับส่วน NASDAQ นะครับนะตลาดหุ้นสหรัฐนะครับบวก450จุด นะครับถือว่าบวกโหดมากนะครับนะฮะแตกต่างจากคริปโตของเรานะครับนะฮะ นะครับถ้าเราเปิดมาดูนะครับสกุลเงินดิจิตอลของเรานะครับโอ้โหนะครับ สวนทางกันกับตลาดหุ้นนะครับนะฮะ ดู Bitcoin นะครับลบหนักมากนะครับนะ Ethereum นะครับนะฮะแล้วก็ Cardano นะครับ Solana นะครับ Dogecoin Shiba นะครับนะเป็นเหรียญหลักๆนะครับเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่ยอดนิยมนะครับนะฮะถือว่า ลบตามพี่ใหญ่นะครับก็คือ Bitcoin นั่นเองนะครับนะฮะแต่ความผันผวนแรงแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะถูกใจสายฟิวเจอร์นะครับสำหรับคนที่เล่นทั้งขาขึ้นและก็ขาลงนะครับนะแต่ความสวิงแล้วก็ความผันผวนเนี่ยอาจจะเล่นกับอารมณ์นะฮะใครที่ จิตใจไม่แน่วแน่นะครับนะฮะแล้วก็หวาดกลัวนะครับไม่กล้าเนี่ยนะอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นฟิวเจอร์นะครับอย่างน้อยในการเล่นฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้มีเทคนิคมีทักษะนะครับนะการเข้าออกเนี่ยต้องมีการตัดสินใจที่ดีนะครับนะไม่ใช่เล่นตามอารมณ์นะครับหรือว่าตามความรู้สึกหรือว่าตามการคาดเดานะฮะ ถึงมันจะคล้ายๆพนันนะครับสำหรับการตัดสินใจซื้อขาย แบบนี้ แต่ถ้าเราใช้ความรู้โดยการเทรดเนี่ยนะครับนะมันย่อมดีกว่านั่นเองนะครับ ย้อนมาดูบทวิเคราะห์ของผมนะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้ในชุมชน YouTube นะครับมีเพื่อนๆเข้ามากดไลค์20 กว่าคนเองนะครับนะฮะซึ่งผมก็ได้พูดถึงแนวโน้มนะครับเห็นไหมฮะ ผมบอกว่ามีแนวรับอยู่2แนวรับอยู่ที่ประมาณ 64,300 แล้วก็ 63,800 ล่าสุดเนี่ยทะลุลงถึง 63,400 แล้วนะครับนะฮะอันนี้เป็นแนวโน้มที่ผมวิเคราะห์นะครับต่อเนื่องมานะครับนะจนถึงสัปดาห์นี้นะครับนะในกลุ่มผมก็จะมีการพูดนะครับต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โพสต์ลงในชุมชน YouTube ก็ตามนะฮะ นี่ผมพิมพ์เข้าไปบอกเพื่อนๆนะครับในกลุ่มนะครับผมบอกว่า BTC เนี่ยแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 67,300 นะครับแล้วก็ 67,500 ถ้าขึ้นไม่ผ่านนะครับจะย่อลงอีกรอบนะครับเห็นไหมครับซึ่งการวิเคราะห์ผมเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการประชุมเฟดเลยนะครับซึ่งผมเองก็เพิ่งมารู้เมื่อวานนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตามข่าวนะครับนะแสดงว่าขึ้นเนี่ยนะครับล่าสุดไม่ผ่านนะครับนะก็เลยร่วงลงมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของประชุมเฟดด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับผมก็ยังมีการทำคลิปลงใน YouTube ล่าสุดนะครับนะฮะผมบอกว่าวิเคราะห์ทิศทางของ BTC นะครับ DXY นะครับแล้วก็ทองคำในคลิปผมก็บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าขึ้นไม่ผ่านต้านเนี่ยนะครับราคาอาจจะร่วงลงอีกครั้งนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ Bitcoin ยังไม่สามารถขึ้นได้นะครับผมวิเคราะห์ไว้ในคลิปชัดเจนนะครับซึ่งเป็นคลิปล่าสุดที่ผมเพิ่งลงไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทิศทาง Bitcoin กันต่อนะครับนะแนวต้านสูงสุดอยู่ที่ เท่าไหร่กันนะครับนะฮะมาดูนะครับว่าแนวต้านสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมใช้กระดานเทรด OKX นะครับในการวิเคราะห์กราฟนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีกระดานเทรด OKX นะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์ผมได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด 20% และยังมีกิจกรรมดีๆนะครับในเรื่องของการแข่งเทรดการแจกเหรียญนะครับกับทางกระดานนะครับนะถ้าใครอยากจะเข้าร่วมสามารถสมัครบัญชี OKX ผ่านลิงก์ผมได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มพาเทรดสำหรับคนที่ใช้งาน OKX นะครับหรือว่าอยากจะสมัครเรียนนะครับนะเข้ามาเทรดไปด้วยกันนะครับอยากได้ความรู้เทคนิคพื้นฐานต่างๆนะครับผมก็ยังมีคอร์สนะครับสอนเทรดนะครับในเดือนนี้นะครับนะตอนนี้มีนักเรียนสมัครเข้ามาทั้งหมดนะครับ10 กว่าคนแล้วนะครับนะก็ผมไม่ได้โปรโมทช่องทางอื่นเลยนะครับแค่ผ่าน YouTube แล้วก็ผ่านกลุ่ม นะครับไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานศูนย์เลยนะครับเทรดเป็นแล้วแต่อยากได้เทคนิคความรู้เพิ่มเติมอยากได้ความคิด mindset ด้านการลงทุนที่ดี นะครับสามารถเข้ามาสอบถามคอร์สเรียนได้ที่กลุ่มนะครับลิงก์กลุ่มก็อยู่ใต้วิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 73,000 ดอลลาร์นะครับนะฮะแล้วก็มีการทำ new high ต่ำลงนะครับอยู่ที่ 72,000 นะครับต่อมาก็อยู่ที่ 71,000 นะครับ900 แล้วก็ high ที่ 4 อยู่ที่ประมาณ 70,050ครับล่าสุดเนี่ยพยายามที่จะ rebound ขึ้นไปนะครับ ขึ้นได้แค่เท่าไหร่นะครับ <coughs> ไม่เกิน 67,000นะฮะเห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ rebound ขึ้นมาแล้วก็เกิดการประชุมเฟดนะครับ แล้วก็ร่วงยับลงมาเลยนะครับตอนนี้ราคาจะลงไปถึงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาคาดการณ์กันนะครับ ตอนนี้แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะ ผมจะวิเคราะห์จากกราฟเปล่าก่อนนะเพื่อนๆนะครับนะวิธี การวิเคราะห์ผมเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเนาะนะครับ จะไม่ได้พูดถึง นะครับคำศัพท์อะไรมากมาย หรือว่าเทคนิคอะไรมากมายนะจะวิเคราะห์จากกราฟเลยนะครับ เอาเป็นว่าแนวต้านล่าสุดที่ขึ้นไป 70,050 ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลงมาชนแนวรับนะครับ เป็นแนวรับเก่านะครับ จุดที่มันเคยขึ้นนะครับ ดูจากซ้ายมือนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่มันเคยขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทำ new low สูงขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับมาที่ new low เดิมแล้วนะครับ จุดตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแนวรับนะครับนะฮะในโซนบริเวณเท่าไหร่มาดูกัน เนี่ยประมาณ 63,300 เนี่ยนะครับจะมีการบวกลบนะครับนิดหน่อยนะครับนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับแนวรับตรงนี้นะครับจะเป็นแนวรับที่ test แล้วก็จะดีดตัวขึ้นอีกระยะสั้นนะครับ ประมาณ 1-4 ชั่วโมงนะครับภายในรายวัน นะครับแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับนะฮะ <coughs> ผมคาดการณ์ว่า มีโอกาสที่จะดีดขึ้นประมาณสัก64,700นะครับถึง 800นะครับหรือถ้าสูงกว่านั้นก็ไม่เกิน 65,300นะครับถ้าดีดขึ้นนะครับไม่ผ่านจะย่อลงอีกนะครับ นะฮะอันนี้ก็ในกรณีที่มันดีดขึ้นนะแต่ตอนนี้ผมยังมองลงมากกว่า พอดูจาก volume trade ในหน้ากระดานเนี่ยนะครับใน time frame day เนี่ยยังแดงหมดเลย MACD ก็ลงนะครับ แม้แต่ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับนะฮะ เส้น MA นะครับ moving average ก็หักหัวลงทั้งหมดเลยนะครับ volume trade แดงนะครับแดงหมดเลยนะครับนะฮะมองเป็นทางลงมากกว่านะตอนนี้นะครับถ้าเห็นมันขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นแค่ระยะสั้นนะครับนะใน time frame รายชั่วโมงเท่านั้นนะเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งไปดีใจว่ามันจะขึ้น นะครับเห็นไหมฮะแนวต้านจะอยู่ในโซนบริเวณนี้ อาจจะขึ้นไม่ผ่านด้วยซ้ำนะครับ มองอยู่ที่ประมาณ 64,700-800 เนี่ยนะครับ สูงสุดสัก 8-90% ถ้าไม่ผ่านก็จะย่อลงนะครับแต่ถ้ามีโอกาสดีดขึ้นก็อาจจะเฉียด 65,000 แล้วก็อาจจะลงต่อนะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันก็เริ่มติดแนวรับใหญ่แล้วนะครับในโซนที่มันเคยขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้ 3 จุด test กันนะครับนะฮะ ถ้าเรามาดู indicator นะครับเป็นองค์ประกอบนะครับใน Trading View นะฮะผมใช้ Trading View ในการดูกราฟนะครับกราฟเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับใน Trading View ของผมเนี่ยอาจจะดูมั่วๆไปหน่อยนะครับพอดีผมไม่ได้ลบเส้นแนวรับแนวต้านออกนะครับ มาดูแค่ indicator พอนะครับผมก็ดู 2 ตัวนะครับ RSI กับ MACD นะครับโมเมนตัมของ RSI เนี่ยนะครับถือว่ายังเป็นแนวโน้มลงนะครับยังหักหัวลง นะครับเส้น MA สีเหลืองนะครับของ RSI เนี่ยนะครับยังหัวทิ่มอยู่เลยนะครับนะตอนนี้เหมือนก้ำกึ่งพยายามที่กลับตัวแต่มันยังกลับไม่ได้ โดยรวมเนี่ยโมเมนตัมยังไปทางลงมากกว่า ส่วน MACD เนี่ยก็พยายามที่จะกลับตัวเช่นเดียวกันนะครับนะแต่ยังไม่สามารถกลับได้ ก็ยังไปทางลงสำหรับใน time frame รายสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายวันกันนะครับนะฮะส่วนในรายวันเนี่ยนะครับ RSI เนี่ยขึ้นมาเฉียด overbought แล้วนะครับเป็นโซนที่มีการทำมีการขายมากนะครับนะฮะตอนนี้กำลังจะหักหัวลงนะครับนะฮะก็มีโอกาสที่จะร่วงแรงนะครับสำหรับราคา Bitcoin ในตอนนี้นะครับส่วน MACD เนี่ยเพิ่งจะเริ่มลง นะครับยังมีโอกาสลงอีกนะครับเยอะเลยนะครับใน time frame day นะ ส่วนใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นลูกศรที่ผมขีดไว้ว่ากราฟจะร่วงลงมานะครับเป็นคลิปก่อนที่ผมทำไว้เห็นไหมผมยังไม่ลบออก ตอนนี้ก็ถือว่าลงมาถึงจุดที่ผมได้ขีดลูกศรไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ RSI เนี่ยก็ถือว่าลงมาใกล้โซน oversold นะครับถ้าเราดูเมื่อกี้เราจะเห็นว่ากราฟมันชนแนวรับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวระยะสั้นนะครับ เพราะว่ากราฟลงมาต่ำมากแล้วจะเป็นโซนซื้อของใน time frame เล็กนะครับส่วน MACD เนี่ยนะครับก็ยังไปทางลงมากกว่านะครับนะฮะแต่ว่า RSI เนี่ยจะมองในระยะสั้นนะครับนะฮะใน time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้ใน time frame 1 ชั่วโมงก็ RSI ก็ถือว่าลงมาต่ำนะครับ หลุดกรอบเลยนะครับนะสำหรับเส้นม่วงนะครับ ก็อาจจะดีดตัวขึ้นระยะสั้นนะครับ มีแรงซื้อสวนกลับบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใน time frame ขออภัยครับ ส่วนใน MACD เนี่ยนะครับก็ยัง ลงเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ผมสรุปภาพโดยรวมของราคาบิตคอยน์เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ลงมา แตะแนวรับแล้วนะครับนะอาจจะมีการดีดตัวนะครับ มีแนวต้านอยู่ 2-3 ต้านนะครับ เป็นต้านย่อย ต้านแรกอยู่ที่ประมาณ 64,300 ถึง 400 นะครับนะฮะ อันนี้ใน time frame ชั่วโมงนะ ต้านที่2เนี่ยประมาณ 64,700 ถึง 800 นะครับ แล้วก็ต้านที่ 3 ประมาณ 65,000 ถึง 65,300 นะครับ ในกรณีขึ้นถึงแนวต้านใหญ่นะครับนะของรายวันนะครับ แต่ถ้าขึ้นไม่ผ่านก็อาจจะมีการค่อยๆ ปรับตัวลงนะครับนะ และมีโอกาสสูงมากที่จะร่วงลงมาถึง 60,000 นะครับ 2 เลยนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะ โดยประมาณเอาประมาณนี้ก่อนนะครับนะ ถ้ามันหลุดแนวรับ 63,000นะครับนะ ซึ่งผมก็ คาดการณ์ประมาณนี้ก่อนนะครับนะ ก็ไม่อยากจะพูดถึงราคาต่ำมากเดี๋ยวตกใจกันนะครับ เอาเป็นว่าเอาราคาใกล้เคียงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองคำก็ค่อนข้างที่จะสวนทางนิดนึงนะครับนะ กับมีการดีดตัวขึ้นนะครับนะฮะ มีการบวกนะครับ ดีดตัวขึ้นแล้วก็ บวกแรงมากนะครับนะฮะ ตอนนี้โมเมนตัมสำหรับ RSI เนี่ยนะครับใน time frame รายสัปดาห์ก็กำลังจะกลับตัวนะครับกำลังจะกลับตัวนะครับ รวมถึง MACD ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแนวโน้มเนี่ยยังไปทางขึ้นมาก มากกว่านะครับนะฮะแล้วก็เทรนนะครับของทองคำใน time frame รายสัปดาห์นะครับ ส่วนใน time frame รายวันเนี่ยนะครับนะฮะก็กำลังจะกลับตัวนะครับพยายามที่จะดีดตัวกลับสำหรับ RSI แล้วก็ MACD เช่นเดียวกันนะครับ แต่ติดต้านอยู่นะตอนนี้นะครับนะฮะต้านจะอยู่บริเวณประมาณ 2,400 นะครับ 2,480 ถึง 90 นะครับนะดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนะฮะถ้าขึ้นไม่ผ่านก็อาจจะ sideway ขึ้นลงในบริเวณนี้นะครับนี่ประมาณกราฟอาจจะขึ้นลงลักษณะนี้นะครับนี่ ประมาณแถวๆนี้นะครับออกกรอบนะครับ โดยรวมในราคาก็จะมีการวิ่งขึ้นลงประมาณ 2,000 นะครับ 430 ถึง 2,480 ถึง 90 นะครับนะฮะต้านมองไป 2,500 เลยก็ได้นะครับนะฮะอันนี้ราคาจะมีการวิ่งขึ้นลงประมาณนี้เป็นการ sideway แต่ภาพใหญ่ของรายสัปดาห์เนี่ยโดยรวมเนี่ยยังไปทางขึ้นนะสำหรับทองคำนะครับ เพราะตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โมเมนตัมยังไปทางขึ้นอยู่นะครับนะสำหรับ RSI นะครับแต่อาจจะขึ้นมาสูงแล้วอาจจะมีการเทขายบ้างเล็กน้อย MACD เช่นเดียวกันนะครับ มาดูทางฝั่งของดอลลาร์นะครับ แปลกมากเลยนะครับ ส่วนใน time frame รายสัปดาห์ของดอลลาร์เนี่ยนะครับ ก็ หัวทิ่มเลยนะครับ ทั้งโมเมนตัม MACD นะครับยังเป็นขาลงนะฮะสำหรับรายสัปดาห์นะครับนะฮะไม่มีอะไรต้องวิเคราะห์มากมายเลย แต่ใน time frame รายวันเนี่ยนะครับพยายามที่จะดีดตัวกลับนะครับนะฮะโมเมนตัมลงมาต่ำมากแล้วนะครับ แล้วก็ MACD เนี่ยก็พยายามที่จะกลับตัวนะครับนะแต่ขึ้นได้เพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ราคากลับไปขึ้นฝั่งหุ้นมากกว่านะครับ แล้วก็ทองคำนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเงินอาจจะหลั่งไหลเข้าทองคำมากกว่านะครับนะสำหรับคนที่เทรดทองคำอาจจะทำกำไรได้เยอะเลยในช่วงนี้นะครับ RSI ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับของดอลลาร์ก็หัวทิ่มเช่นเดียวกันนะครับ รวมถึง MACD นะครับนะตอนนี้ก็มาดูแนวต้านว่าต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้านอยู่ที่ประมาณ 103.9 นะครับนะฮะแต่ตอนนี้ลงมาที่ 103.5 นะครับนะฮะราคาก็โดยรวมยังเป็นแนวโน้มลงนะครับนะฮะสำหรับ Dollar Index นะครับ สำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับนะฮะช่วงนี้เข้าสู่กลางสัปดาห์นะครับเหรียญก็ยังไม่มีอะไรน่าเล่นเท่าไหร่สำหรับราคาที่ผมได้วิเคราะห์ไปก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับนะถ้าใครอยากจะเทรดตามผมก็สามารถสมัครบัญชี OKX ได้นะครับนะ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับหรือจะเข้ามาสอบถามที่กลุ่มนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าผมพูดเร็วไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับนะเดี๋ยวเดือนนี้จะพยายามพูดแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น นะครับนะสำหรับใครที่อยากเรียนก็อย่าลืมเข้ามาสอบถามคอร์สเรียนนะครับนะฮะเดี๋ยวจะมีส่วนลดสำหรับโปรเดือนวันเกิดของผมให้ด้วยนะครับนะฮะ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาสวัสดีครับ